ยังแต่ว่าเราแบบนี้
แล้วมันกี่พื้นเนี่ย กี่พื้นเนี่ย
หนึ่งอันเลยอ่ะพี่
หนึ่งถุงก็หนึ่งอัน
Rồi ở Lào
บ้านไม้100 ปีนะคะ ฮานอย
ขอให้ทำแค่3 ครั้งนะครับ
ครบละ3 ครั้ง
ไม่มี
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้หรอกอยากได้โน้ตบุ๊กใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ ถูกหวย
ถูกหวย
ยิ่งไกลกันใหญ่เลย
อยากได้แฟนสวยเหรอ
สวย
ไม่นะ
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายนี้ดูเลขไว้เลยแล้วเอาไปแทง
แถมชิปไป
ไป
เอ้ย
ดำ ดำเยอะ